Hello everyone, welcome to English class with me ครูโบนัสทิพย์สุดาจิ๋วใจ และคลิปนี้นะคะจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ ในหน่วยที่ 0.5 นี้นะคะ หรือว่า abilities นะ abilities นะคะ จะแปลว่าความสามารถนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมโทรศัพท์นะ น่าจะต้องรู้จักคำนี้เนาะ ability นะคะ ที่เราชอบพูดกันนะ ability abilities นะคะ แปลว่าความสามารถ ในหน่วยนี้นะคะ เราจะได้ทบทวน grammar เกี่ยวกับ can can't แล้วก็ vocabulary about common verbs หรือว่าคำกริยาทั่วไปนะคะ โอเคค่ะนักเรียน ในข้อหนึ่งนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองจำคำกริยาเหล่านี้ไปก่อนนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย คำแรกค่ะ cook cook คำนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำหน้าที่เป็นกริยา จะแปลว่าทำอาหาร cook นะคะ แต่ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่า พ่อครัวนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สอง dance dance เต้นนั่นเองนะคะ คำที่สาม paint paint ระบายสีหรือว่าทาสีก็ได้เลย roller skate roller skate การเล่น roller skate นั่นเองนะคะ roller skate ก็คือการเล่นอุปกรณ์ที่มีรองเท้าแล้วก็มีล้อค่ะนักเรียน sing sing ร้องเพลง speak พูดและ swim ว่ายน้ำนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้คำกริยาเหล่านี้นะคะ ในการไปเติมใน exercise ที่ 5 แต่ว่าก่อนที่เราจะไป exercise ที่ 5 นะคะ เรามาดูตรงนี้กันก่อน exercise ที่ 2 ค่ะ number 2 listen, tick what John and Mia can do and cross what they can't do เดี๋ยวครูจะมีเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนก็ลองฟังแล้วก็ลองติ๊กซิว่าจอห์นกับมีอาเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ มี roller skate, speak a foreign language, sing and dance. Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
CD1. Track 11.
John, can you roller skate?
Yes, I can. I can roller skate very well.
And can you speak a foreign language?
Yes, I can. I can speak French.
Can you sing?
<laughs> No, I can't. I'm terrible. I can't sing, but I can dance. I love dancing.
What about your sister, Mia? Can she roller skate?
Yes, she can. She's very fast.
Can she speak a foreign language?
Yes, she can. She can speak French and Russian.
Wow, that's great.
Yes, but she can't sing or dance.
โอเค จบแล้วนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ฟังทันไหม สำหรับจอห์นนะคะ จอห์นเขาทำอะไรได้บ้าง He can roller skate พูดภาษาต่างประเทศได้ไหมคะ ได้นั่นเองนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกในตารางได้เลยเนาะ Sing นะคะ ร้องเพลงได้ไหมเอ่ย No, he can't นะคะ เต้นล่ะคะ dance Yes, he can. What about his sister Mia? แล้วน้องสาวของเขาล่ะคะที่ชื่อ Mia roller skate ได้ไหมคะ คำตอบคือได้ค่ะ ติ๊กถูกไปเลย พูดภาษาต่างประเทศได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ว่าเต้นกับร้องเพลงได้ไหมคะ คำตอบคือไม่ได้นะคะนี่คือข้อมูลจากที่เราฟังกันเนาะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลจากตารางเนี้ยมาเติมในข้อที่ 3 กันนะคะ Complete the text with can or can't นะคะ โอเค John can roller skate. He can speak a foreign language. He can't sing. He can dance. John's sister Mia can roller skate too. She can speak a foreign language. She can't sing. She can't dance นะคะ นักเรียนเขียนตามลงในหนังสือได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ถัดไปหน้านี้ก็จะเป็นหลักการเกี่ยวกับการใช้ can นั่นเองนะคะ คือเราจะใช้ can ในการบอกความสามารถว่าใครสามารถทำสิ่งใดได้หรือทำสิ่งใดไม่ได้นะคะ โดยที่หลักการที่สำคัญคือหลัง can หรือ can't เนี่ยจะต้องตามด้วย verb ที่ไม่ผันตามประธานนะคะ ก็คือไม่เติมใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามเราก็จะใช้ can ขึ้นต้นประโยคก่อนนำหน้าประธาน เช่น Can you sing? และถามขึ้นต้นด้วยอะไรตอบลงท้ายด้วยอันนั้นนะคะ Yes, I can. No, I can't. โอเคค่ะ จากในภาพนี้เติมคำว่าอะไรดีคะ Number one, can you sing? Number two, yes, I can. And number three, no, she can't นะคะ โอเคอ่ะทีนี้นักเรียนคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดู grammar focus กันในที่หน้า 109 กันค่ะในหน้า 109 นะคะ จะมีหัวข้อ 0.5 can or can't อยู่นะคะ คือเขาจะอธิบายเพิ่มเติมเนาะนักเรียน We use can or can't to express ability ใช้ในการบอกความสามารถนะคะ อย่างเช่น Ella can sing, but she can't dance. Ella เนี่ยร้องเพลงได้แต่ว่าเต้นไม่ได้นะคะ Can you paint? คุณวาดภาพระบายสีได้ไหมแล้วก็ตามนี้นะคะ affirmative คือประโยคบอกเล่านะคะ นักเรียนก็จะขึ้นต้นด้วยประธานนะคะ ซึ่งประธานอาจจะเป็นประธานตัวใดก็ได้เลย I you we they he she it นะคะประธาน ตามด้วย can และตามด้วย verb ที่ไม่ผันตามประธานนะคะ หรือว่าเรียกเป็น verb infinitive without to เนาะ ถ้าเป็น negative negative คือประโยคปฏิเสธนะคะ เราก็จะเขียนเป็น can't นะ นักเรียนคะตรงเนี้ย can't นะคะ จะย่อมาจาก cannot ซึ่งเขียนติดกันนะคะจากที่ครูเคยลองถามนักเรียนหลาย ๆ คนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่นักเรียนจะตอบไม่ถูกกันนะคะ จะตอบว่า cannot เขียนแยกกัน ซึ่งไม่ใช่เลยนะคะ cannot จะต้องเขียนติดกันเสมอ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นประโยคคำถามแบบ yes no question เนาะ ตอบว่า yes หรือ no นะคะ เราสามารถใช้คำว่า can นำหน้าประธานก่อนได้เลย และตามด้วยกริยานะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคคำถามที่มี WH question อย่างเช่น What can you cook? What can you do? What can you do? อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะใช้ WH question ขึ้นต้นก่อน แล้วตามด้วย can และตามด้วยประธานและคำกริยานะคะ โอเค ถัดไปค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของเราสักเล็กน้อยนะคะ Number one, complete the sentences with can or can't. Number one, you cook? Yes, I can. เติมคำว่า can ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่า can ตัวแรกจะต้องเป็น C ตัวใหญ่นะ เพราะว่าขึ้นต้นประโยคนะคะ Can you cook? Yes, I can. Number two, I don't want to go roller skating. I roller skate. ฉันไม่ได้อยากจะไปเล่น roller skate เลย เพราะว่าฉันเล่น roller skate ไม่เป็นนะคะ can't สามค่ะ Number three, my sister sing and she dance too.
เติมคำว่าอะไรดีคะ เติมคำว่า can. My sister can sing and she can dance too. โอเคนะคะ นักเรียนคะข้อนี้ถ้านักเรียนจะตอบ can't ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้อง can't sing แล้วก็ can't dance ด้วยนะ เพราะว่าต้องทั้งสองอย่างเนี้จะต้องเหมือนกันนะคะ ถ้าทำได้ก็ทำได้ทั้งคู่ ถ้าทำไม่ได้ก็คือต้องทำไม่ได้ทั้งคู่ Number four, my dad run very fast, but he doesn't swim, so we never go to the swimming pool. คุณพ่อของฉันเนี่ยสามารถวิ่งได้เร็วมากนะคะ แต่ว่าเขาว่ายน้ำไม่ได้ He can't swim เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าเราจึงไม่เคยไปที่สระว่ายน้ำเลย และข้อสุดท้ายค่ะ number five จุด Susie draw comics. No, she can't. ข้างหน้าก็เป็น can เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็น can't โอเคนะคะ ถัดไปค่ะ เราเปิดกลับมาดูด้านหน้านะคะ Do the questionnaire. Answer yes, I can or no, I can't. โอเคนะคะ questionnaire คำนี้แปลว่าอะไรเอ่ยนักเรียนรู้จักไหม แปลว่า แบบสอบถามนะคะแบบสอบถาม ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบสอบถาม นักเรียนจำคำกริยาที่ครูให้จำไปในสไลด์แรกจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเติมกันในนี้นะ ข้อ1นะคะอ๋อคำถามคือ What can you do? คุณทำอะไรกันได้บ้าง เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันตอบแบบสอบถามนี้พร้อมๆกันนะคะ Number one, can you sing? Can you sing? Number two จากภาพเติมคำว่า dance นะคะ Can you dance? Can you dance? Number three จากภาพทำอาหารนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Can you cook? Can you cook? Number four ว่ายน้ำค่ะนักเรียนว่ายน้ำ Can you swim? Can you swim? Number five, Can you a foreign language? Speak นั่นเองนะคะ Can you speak a foreign language? คุณพูดภาษาต่างประเทศได้ไหม ต่อไปค่ะข้อ 6 Can you paint? Can you paint? And the last one, can you roller skate? Can you roller skate? โอเคนะคะ มีใครทำได้ทั้ง 7 ข้อเลยไหม ถ้าทำได้นี่คือมีความสามารถหลากหลายมากเลยนะคะ และนี่ก็คือเป็นการใช้ประโยคคำถามในการถามว่าคุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้หรือไม่นะคะ ถ้าทำได้นักเรียนก็ตอบว่า yes, I can เนาะ แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะพูดว่า no, I can't นะคะ และในช่วงนี้นะคะ เราก็มาดูแบบฝึกหัดในหน่วยที่ 0.5 เลยนะคะ นักเรียน Abilities นะคะ โอเคสำหรับข้อ 1 นะคะ Complete the sentences with verbs. Look at the first letters. ให้เราเติมคำกริยาที่หายไปนะคะ โดยเขามีคำใบ้มาให้เป็นตัวอักษรตัวแรกค่ะนักเรียน ข้อ 0 How many languages do you speak? อ่ะ ข้อนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ I don't know how to use my phone นะคะ my new phone. I don't know how to use my new phone. ฉันไม่รู้วิธีการใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันนะคะ ข้อ 2 When I'm in the shower, I always จุดๆ old songs. Sing นั่นเองนะคะ sing sing. I always sing old songs. ใครเป็นเหมือนกันบ้าง ใครชอบเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำมีไหมคะตอนอาบน้ำ โอเค ต่อไปข้อ 3 ค่ะ We're in a disco. The music is great. Come on, let's จุดๆๆตอนนี้เรากำลังอยู่ในดิสโก้นะคะ ดิสโก้ก็คือเหมือนแบบเป็นสถานบันเทิงแบบตื๊ดๆนักเรียนที่แบบที่เราไปตื๊ดกันนะคะ The music is great ดนตรีก็คือแจ่มมาก Come on มาสิ มาทำอะไรกันคะ มาเต้นกันนั่นเอง dance dance นะคะ Let's dance มาเต้นกันเถอะ Number 4 I want to Chinese food for dinner, but I don't know how. ฉันอยากจะทำอาหารจีนทำอาหาร cook C O O K นะคะ cook. I want to cook Chinese food อยากจะทำอาหารจีนเนาะ ข้อ 5 นะคะ I can't look at these pictures. They are terrible. อุ้ยฉันระบายสีฉันวาดภาพไม่ได้เลย ดูที่รูปภาพเหล่านี้สิ มันแบบน่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดมากเลยนะคะ Paint นั่นเองนะคะ P A I N T paint. I can't paint. ต่อไป number 6 Let's my new computer game. Play นั่นเองนะคะ Let's play. Number 7 Sit down and let me you. Wait a minute. I need a pencil and paper. ต้องการใช้ดินสอและกระดาษด้วยคือวาดรูปนั่นเองนะคะ Draw Let me draw you ก็คือให้ฉันวาดรูปเธอ Number 8 The film starts in 5 minutes. Come on. I don't want to be late. I don't want to be late. Run นะคะ วิ่งเร็ว run นั่นเองเนาะ หนังมันกำลังจะเริ่มแล้วในอีก 5 นาทีนี้ ฉันไม่อยากไปสายนะคะ ก็คือวิ่งเลยนะจ๊ะ ข้อ 9 ค่ะ I in the sea in the summer. Swim นั่นเองว่ายน้ำนะคะI swim in the sea in the summer and in Italy or Switzerland in the winter.
And ski นะคะ and ski in the Italy or Switzerland in the winter และในหน้าหนาวนะคะ ก็ไปเล่นสกีกันที่อิตาลีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะนักเรียน Look at the information and complete the questions and answers. ก็เดี๋ยวเราให้ดูข้อมูลในตารางที่เขาให้มานะคะ แล้วก็เขียนคำถามแล้วก็คำตอบตามตัวอย่างนี้ได้เลยมีกริยาอะไรบ้างเอ่ย มี paint cook แล้วก็ dance นะคะ มี you มี your sister แล้วก็ your parents โอเคนะ ในตัวอย่างเนี่ยเขาให้ you กับ paint มาใช่ไหมคะ ก็คือเป็นประธานแล้วก็กริยาเนาะ เราก็ต้องเขียนคำถามว่า Can you paint? ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องหมายถูกก็ Yes, I can นะคะ โอเค เรามาดูที่ข้อ 1 กันเลยนะจ๊ะ you กับ cook ค่ะ you กับ cook มา can มาก่อนเลยนะคะ ตามด้วยประธานค่ะ can you และกริยาคือ cook Can you cook? เรา cook ได้ไหมคะ No จ้ะก็ตอบ No, I can't. โอเค ต่อไปข้อ 2 ค่ะ What your sister do? เป็นประโยคคำถามแบบ WH question นะคะ ก็เอา what ขึ้นต้นกันได้เลย ตามด้วย can What can your sister ประธานนะคะ และกริยาคือ do question mark หล่อนเต้นได้ค่ะ She can dance นะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ Your sister cook. Can your sister cook? น้องสาวหรือพี่สาวเราทำอาหารได้ไหม ทำได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ก็ตอบ No, she can't. ต่อไปค่ะ your parents. Can your parents cook? พ่อแม่ของเราทำอาหารได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมก็ yes พวกเขาสองคนต้องใช้ they นะคะ Yes, they can. สุดท้ายค่ะ Your parents paint. Can your parents paint? คำตอบคือ no ใช่ไหมคะ ก็ตอบเป็น No, they can't ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ด้านล่างค่ะนักเรียน Use information from exercise 2 and make full sentences. Use can or can't and the linkers and or but. ก็คือให้เราเขียนประโยคนะคะ โดยใช้ข้อมูลจากข้อที่ 2 เมื่อกี้ แล้วก็ใช้ can หรือ can't นะคะ แล้วก็ใช้ link ก็คือตัวเชื่อมคำเชื่อมนะคะ ใช้ and หรือว่า but เนาะ and เนี่ยจะใช้เชื่อมความที่คล้อยตามกันนะคะ ถ้าข้างหน้าบอกได้ข้างหลังก็ต้องบอกได้ ถ้าข้างหน้าบอกไม่ได้ ข้างหลังก็ต้องบอกไม่ได้ แต่ but เนี่ย but แปลว่าแต่ จะใช้เชื่อมความขัดแย้งกันนะคะ ถ้าข้างหน้าบอกได้ ข้างหลังต้องบอกไม่ได้ ถ้าข้างหน้าบอกไม่ได้ ข้างหลังต้องบอกได้ โอเคไหมคะอย่างในตัวอย่างนะคะ เขาให้ you paint you และ cook มา ประธาน 2 ตัว กริยา 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็น you can paint but you can't cook อย่าลืมนะคะว่าใช้ข้อมูลจากตารางด้านบนเนาะ ต่อไปข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 your sister your sister เต้นได้ไหมคะ เต้นได้ไหม เต้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ can เนาะ Your sister can dance ต่อไปค่ะ เว้นไว้ก่อนเดี๋ยวเราดูนะว่าเราต้องเติม and เราจะต้องเติม and หรือว่า but นะคะ ไปดูว่า she cook ได้ไหม she cook ได้ไหมคะ she cook ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ and หรือ but ใช้ but นะคะ เพราะว่าเชื่อมความขัดแย้งกัน but she can't cook ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ your parents your parents cook ได้ไหมครูจำได้ว่าทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ your parents can cook แล้วเต้นได้ไหมคะ พ่อแม่เราเต้นได้ไหม ไม่ได้นะอ๋อได้นะคะครูมองผิด ใช่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า and นะคะ and แล้วแทนคำว่า they นะ ว่าเราจะไม่ใช้คำว่า your parents ซ้ำนะคะ ใช้สรรพนามคือ they แทนไปได้เลย and they can dance and they can dance นะคะทำได้ทั้งทำอาหารแล้วก็เต้นเลย ต่อไปข้อ 3 ค่ะ your parents อีกแล้ว Your parents can cook but they can't paint ใช่ไหม เขาระบายสีวาดภาพไม่ได้นะคะ ก็ใช้ but เนาะไม่ได้ใช้ and นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 4 Your parents dance you dance เราเต้นได้ไหมนะ คุณเต้นได้ไหมนะ เต้นไม่ได้นะคะ โอเค ถ้างั้นรู้แล้ว ก็คือ your parents can dance but you can't dance ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 5 Your parents and your sister ประธานมายาวเชียว Your parents and your sister เต้นได้ไหมคะ เต้นได้เนาะ can dance but they can't paint ตามนี้นะคะ ใช้ but เนาะ เพราะว่าพวกเขาระบายสีไม่ได้นะคะ แต่ว่าเต้นได้ สุดท้ายค่ะ your sister ระบายสีได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ Your sister can't paint แล้วเขา cook ได้ไหม ทำอาหารได้ไหม Your sister cook ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ and นะ and she can't cook ใช้ and นะคะ เพราะว่าข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังก็เป็นปฏิเสธเนาะ โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเรียนการสอนในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์และความรู้วิชาภาษาอังกฤษไปอย่างเต็มที่นะคะ นักเรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังและมาทบทวนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย แล้วก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสอน by ครูโบนัส และ Channel ใน YouTube นะคะ แล้วแต่จะสอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูได้ผลิตคลิปวิดีโอสอนภาษาอังกฤษอย่างนี้ออกมาบ่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ